แอปพลิเคชัน True Vision Now นำทุกท่านมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก2นะครับวันนี้ครับเราติดตามกันในเกมคู่น่าสนใจเลยนะครับจันทบุรีครับเปิดบ้านพบกับเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้อยู่คุณทศพลรัตนาครับผมประสิทธิ์วิเชียรคุปนะครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมนี้ครับ เริ่มเกมแล้วครับการแข่งขันฟุตบอลที่2นะครับ ระหว่างเกษตรศาสตร์ที่มาเยือนจันทบุรีเริ่มต้นครับ แต่บอล2จักรพันธ์ไม่ถึงครับประกิตเอาสักหน่อยไหมซ้ายทำงานสิครับยิงลูกนี้เอ้าโดนซ้ำเน่งๆโอ้โหข้ามคานออกไปครับเตียโกชูลาป้า
โอ้โหได้ตามซับในจังหวะยิงไกลของประกิตดีพร้อมนะครับยิงลูกนี้ปัดมาชุลป้าวาดเท้ายิง อาจจะต้องเร่งด้วยนะครับจังหวะที่ชุลป้าพยายามวาดเท้ารอจังหวะให้บอลมันตก
ยกมาขวาสุดเอาบอลลงดีด้วยยานฤทธิ์เปิดโค้งมาพักอกเข้าขวาขอลองยิงดูแล้ว ยิงบ่อยๆมีหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ
นี่ครับก็จังหวะของน้องพุ่งเช็คอะครับไม่ไว้ใจว่าบอลมันจะเข้าหรือเปล่า ดูจากทิศทางเนี่ยจะ
เปิดตรงดวงขึ้นไปมงตั้งกลับมาตรงนี้ได้ยิงอีกแล้วคราวนี้ข้ามการครับฤทธิพรหวานชื่น
นี่เป็นอีกครั้งที่มีโอกาสจะได้ยิงครับฤทธิพรหวานชื่นวอลเล่เร็วเลยครับ กดไม่ลงครับนี่ครับบอลเคลียร์กันไม่ขาดครับบินเนอร์
ให้จักรพันธ์เป็นคนเล่นแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านยัดมาเลยแล้วโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับ โดนหรือเปล่าครับแต่ตรงนี้ปล่อยแสงไปก่อนแล้วครับทางด้านของอดิศักดิ์ไกรสอนครับ ลูกนิ่งลูกนี้เนี่ยถ้าเกิดดูจากท่าดีใจน่าจะมงเช็ดเปลี่ยนทางโดนนิดนึงนะครับ
บุกมานำแล้ว เปิดลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะครับคนที่เล่นแล้ว
โดนหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ต้องซูมแบบ มีแค่อดิศักดิ์คนเดียวที่รู้ครับ
รู้จริงหรือเปล่า
แต่ดีใจไปก่อนแล้วครับกล้องต้องจับนะครับแล้วปล่อยแสงแล้วกล้องต้องจับครับ ออกมาอยู่ที่ชูลป้าแล้วครับ
เปิดตรงขึ้นมานะครับแล้วยิงลูกนี้เอาล่ะเรียบร้อยครับ น่าจะทำเข้าประตูเองนะครับในจังหวะสุดท้ายครับแล้วก็เป็นประตูตามตีเสมอ1-1ครับ
นี่ครับเตะมุมย้ำไปย้ำมาครับ เตะมุมโดยประกิตครับโรยไปตรงนั้นแล้วก็น่าจะเป็นทางด้านของโอคอนเนลครับ ที่แหย่เท้าเข้าไปครับ นี่ครับ โอคอนเนลครับแหย่เท้าเข้าไปทิศทางเนี่ยมันน่าจะเข้ากรอบเลยครับตรงนั้นมียศศักดิ์ชวนะ เหมือนพยายามจะเคลียร์ครับแต่โดนเหลี่ยมไม่ดีครับ
มีเวลาเปิดแล้วครับ จับดึงเข้าขวาแล้วเปิดฉลับหน่อยนึงบอลย้อนหลังเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหเต็มคานรับเอาไว้ได้ครับ โอ้โหน่าเป็นประตูเหลือเกินครับแต่ว่าดูทางด้านเกษตรก่อนครับสวนกลับมา
ดูอีกครั้งครับจังหวะยิงลูกนี้ กดด้วยขวาครับของณัฐภูมิมายา
จะพลิกหนีสรายุทธ ไปต่อครับสรายุทธเข้าซ้ายสรายุทธเสยุทธยังปั๊มมาอยู่ลองจิวเอียงขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ยังงามเลยครับเปิดหน้าเท้ารอแล้วเจอกันเสาไกลแล้วก็ไปถึงจริงๆด้วยครับ ขึ้นนำอีกแล้วครับ2-1ครับ
ดูครับต้องชมเลยจังหวะลุยมาเลยนะครับนี่ลุยมาดีมากครับดึงเกมรับของจันทบุรีมาแล้วบอลมาเข้าทางแต่ดูจังหวะจบของลองจิว โอ้วิ่งมาแปเลือกมุมเปิดตรงนั้นนะครับ แล้วมันพอดิบพอดีเลยครับพุ่งสุดตัวแต่เซฟไม่ได้ครับประสิทธิ์ ผดุงโชคครับ เกษตรศาสตร์ขึ้นนำอีกครั้ง2-1ครับนาที36จากสตีเฟนลองจิว
มงเช็ดมาใหม่นะครับจักรพันธ์แล้วลองจิวขอวัดความเร็วซึ่งดูจะมีเยอะกว่าด้วยครับด้านในมาไหมมีตัวช่วยซ้อนอ้าวยังได้อยู่ครับลองจิวเปิดกลับมาเสาไกลขวาพิชิตเกสโรโอ้โหยังไม่เข้าแล้วก็ยังไม่จบครับลองจิวยิงไหมยังไม่ยิงครับลองจิวง้างคืนอีกที่จักรพันธ์ปั่นลูกนี้ฉลับไปลูกแต่มุมครับ
โอ้โหยิงมันเท้าจริงๆครับเมื่อสักครู่พิชิตเกษโล ดูครับยิงมันเท้าจริงครับผ่านมือไปแล้วโอ้โหเสาจังเบอร์เรอร์เลยครับ
ลองเปิดโด่งมา เกือบไปครับ ได้ไหมได้อยู่ครับโอ้โหตัวเก่านี่เก็บบอลเก่งมากอดิศักดิ์ไกรสอนแต่หลบผ่านไปแล้วนะครับเข้าขวายิงแต่ก็เบาเหลือเกินครับตรงนี้
เรามีโอกาสยิงเข้ากรอบอีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็เป็น action สุดท้ายในช่วงครึ่งแรกนะครับจบครึ่งแรกครับเป็นทีมเยือนเกษตรศาสตร์ที่บุกมานำจันทบุรี FC อยู่2-1นะครับ
ฤทธิพร ตัวจบจะอยู่ที่ใครแล้วครับประกิตยิงซ้ายแม่ หลุดกรอบออกไปครับ เรี่ยวแรงเนี่ยตัวสดๆก็เห็นชัดเลยนะครับว่าดีกว่าครับสำหรับทางด้านของจันทบุรีเปิดไหมยังไม่เปิดหักกลับมาแล้ว พลิกยิงไม่ได้ครับชุลป้าหนอนขวางเลยโอ้โหสุดท้ายยิงซ้ายหลุดกรอบออกไปเยอะครับ
ชุลป้านี่ถ้าเลือกจ่ายเข้ามาข้างหลังนี่โอกาส1-1มีเยอะเลยครับ นั่นแหละครับ อีเนียเนี่ยรออยู่ครับแล้วจังหวะสุดท้ายนี่กดซ้าย
แล้วฝากกลับมาตรงนี้ได้ speed เต็มๆครับอินเนียแตะเข้าในมาอินเนียเข้าขวาแต่ว่าแม่จังหวะจบยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ฝากมาก่อนครับมารยอน จีเข้าใส่แล้วยกมาตรงนี้ ซ้ำยิงไม่เข้ากรอบครับโอ้โห เกือบไปครับจังหวะตามประกบนี่เมื่อไปหน่อยนะครับ
ดูจังหวะจะยกไปให้ครับเลือกเล่นยากไปหน่อยครับมารยอน แต่บอล2ณัฐพงศ์ก็ตามมาได้ดีนะครับ แล้วก็ วอลเล่เร็วเลยครับ จะไปเองสุดเส้นด้วยแล้วเปิดเข้ามาจับแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกครับอีกทีนึงยังไงไม่ได้โอ้โหยังไม่ตีเสมอครับ
ล้ำหน้าหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูจังหวะซ้ำกันครับว่าล้ำหน้าหรือเปล่า
ดูครับลุยไปแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้ยิงโอ้จังหวะล้ำจังหวะซ้ำเนี่ยน่าจะล้ำนะครับเพราะเป็นตัว สุดท้ายเลยครับท้ายสุด แนวรับแล้วก็ประตูของเกษตรดันขึ้นไปหมดแล้วนะครับ
บอลยาวขึ้นมานะครับแล้วแหม่ ครึ่งหลังนี่มีจังหวะปล่อยจังหวะอะไรนี้ชักหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ
หดมือเฉยเลยครับ ดูครับจังหวะลอยไปแล้วก็ มันทำมันเด้งเข้ากรอบสักทีนี่ โอ้โห
เปิดโด่งขึ้นมา แล้วมง หนีมามงจนได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายนี่เบาเกินไปครับ อินเนี่ย เปิดมาไม่ผ่านอย่าทิ้งตัวนะครับอย่าทิ้งตัวครับโอ้แล้วยิงตรงนี้นี่มาหลุดเข้ากรอบหลุดกรอบออกไปเยอะเลยครับ ลองดูแล้วครับซ้ายยิงลูกนี้โอ้ย เกือบเสียบเข้าเสาแรกครับแม่หลุดไปนิดเดียวครับ
ดูครับซ้ายลูกนี้ น้ำหนักกับมันดีเลยครับแต่ทิศทางเท่านั้นแหละครับที่มันเบี้ยวไปหน่อย
ไม่อยากบอกเลยว่ารู้นะว่าเสียงใครเนี่ย <laughs> แล้วก็จบลงไปแล้วครับมาครึ่งหลังนี่ก็เล่นเผาเวลาทำทุกอย่างเพื่อผลการแข่งขันแล้วก็ทำได้จริงๆนะครับเกษตรศาสตร์ครับบุกมาเก็บชัยชนะได้ถึงจันทบุรีเลยนะครับ2-1ครับ
เกษตรศาสตร์ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับนาทีที่15จากอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับจันทบุรีเจ้าบ้านตีเสมอได้ในนาทีที่21จากไคลโอคอนเนลครับ แล้วก็เซเวียนลองจิวครับมายิงประตูชัยในเกมนี้ครับนาทีที่36ให้เกษตรศาสตร์บุกมาเก็บ3คะแนนได้ครับจบเกมครับจันทบุรี FC 1เกษตรศาสตร์2ครับ
ก็จบลงไปนะครับ เรียกได้ว่าผลงานก็ยอดเยี่ยมครับทีมเก่าอย่างเกษตรศาสตร์นะครับสงสัยตรงข้างสนามน่าจะมีต่อปากต่อคำกันหน่อยครับ ไม่รู้ระหว่างใครกับใครนะครับแต่ก็จบลงแล้วนะครับ